สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า มีเรื่องมีราวให้ต้องมาเว้ากันอีกแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย ออกจากดราม่าก็มาพ้อข่าวที่เป็นเหมือนดราม่าทางจิตใจเนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่งข่าวคาดว่าหลายคนคงสิเห็นแล้ว ข่าวเด็กน้อยถูกตีพี่น้อง เด็กน้อย 8 ขวบถูกตีจากเพื่อนด้วยกันเอง ทั้งตีทั้งจับกดน้ำ ในวัยเพียง 8 ปีเท่านั้น โดยเพียงแค่ว่าหมู่กลุ่มนั้นน่ะ ใช้ให้ไปขออาหาร ขอข้าวนำคุณครู แล้วน้องบ่ไป กลับถูกตี ถูกพาเอาเข้าไปในห้องน้ำ แล้วก็ถูกตีด้วยด้ามไม้ถูส้วมนั่นล่ะพี่น้อง ข้อยมีความรู้สึกว่าบางทีก็ขึ้นอยู่กับทางครอบครัวนำ แต่เขาว่าก็ว่า ว่าทางครอบครัวทางคุณครูเนี่ยไม่รู้ แล้วเด็กน้อยก็มีพฤติกรรมแบบนี้มาบ่แม่นเทื่อแรก โดยที่น้อง 8 ขวบคนนี้บ่กล้าที่จะบอกผู้ปกครองของเจ้าของ จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ เห็นร่องรอยอยู่ข้างหลังพี่น้องเอ้ย ใจคนเป็นแม่เนี่ย คือสิขาดล่ะพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าลูกเฮาเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย โอ้ ข้อยคิดว่านางมารร้ายนี่เข้าสิงข้อยอย่างคักเลยแหละ ข้อยอาจสิบ่งึดด้วยซ้ำไปว่าเด็กน้อยคนนั้นคือเด็กน้อย กลุ่มเด็กน้อยคนนั้นคือเด็กน้อย ข้อยบ่งึดด้วยซ้ำไป ข้อยบ่งึดพ่อแม่มันด้วยซ้ำไป เว้าอีหลี เพราะว่าพ่อแม่เนี่ย ดูแลสั่งสอนลูกเจ้าของไม่ได้ แล้วหลังเกิดเหตุเนี่ย ข้อยบ่ฮู้ดอกนะว่า พ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กน้อยสี่คนเนี่ย ตัดสินใจเฮ็ดยังไง หรือว่าสะใจแทนลูก ข้อยก็บ่ฮู้ เพราะว่าข่าวมันออกมาในลักษณะแบบนี้ แต่ว่าข้อยก็บ่ทันได้ฮู้ได้เห็นข่าวเพิ่มเติมว่าได้มีการขอโทษ ได้มีการเจรจา ได้มีการสั่งสอนลูกเจ้าของไหม เด็กน้อย 8 ขวบ มีจิตใจที่บิดเบี้ยวได้ขนาดเนี้ย ข้อยว่ามันบ่ธรรมดานะ ข้อยว่ามันบ่แม่นเรื่องธรรมดา มันบ่เป็นเรื่องที่ธรรมดาน่ะ สำหรับมุมมองของข้อย ในรูปแบบเนี่ย ส่วนมากสมัยแต่ก่อนเฮาเห็นอยู่แค่ซุม เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ ซุมเป็นวัยรุ่น เห็นในลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวนี้มาเห็นในเด็ก 8 ขวบ คิดว่า โอ้โห บ้านเมืองเดินไปที่จุดๆ ไหน แล้วเด็ก 8 ขวบกลุ่มเนี้ย ถ้าบ่ถูกสั่งสอนไปในทางที่ถูกที่ควร อนาคตอาจจะเป็นภัยต่อสังคมได้ อันนี้คือในมุมมองของข่อยนะ เรื่องนี้อาจจะไม่เกิดกับแค่เด็กคนนี้ก็ได้ อาจจะเกิดกับอีกหลายๆ คน ข่อยอยากสิบอกพ่อแม่เด็กสี่คนนี้นะ ในอนาคตมีคนที่เก่งที่เจ๋งกว่าลูกคุณ มีคนที่ใจบิดเบี้ยวกว่าลูกคุณเยอะ แล้วถ้าไปเจอต่อมื้อนั้นลูกคุณจะเหลือเพียงร่าง ณ วันนี้ สั่งสอนลูกให้มันถูกให้มันควร ให้เขาบ่กล้ามีพฤติการหรือพฤติกรรมแบบนี้อีกเลย ไม่ใช่ว่าทั่วไปไม่เห็น เห็น แต่ว่าอย่างของข่อยเอง ก็ได้พูดได้คุยทันทีทันควัน บ่ได้ปล่อยเหตุการณ์ บ่ได้ปล่อยสิ่งใด ให้มันหลุดลอดสายตา ลูกหลานข่อย ข่อยสอนเสมอว่าสู้คน แต่บ่ได้หมายความว่าไปรังแกคนอื่น ถ้าสมมุติว่าคนอื่นรังแกเฮา เฮาต่อสู้คืน ผิดพลาดยังไง เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวป้า เดี๋ยวน้า เดี๋ยวเอื้อยเบิ่ง แต่ถ้าเธอไปรังแกคนอื่น กลับกัน ฉันคนนี้จะจัดการเธอเอง บ่ต้องถึงมือคนอื่น เพราะว่าการที่อยู่ในสังคมได้ มันบ่ได้จำเป็นต้องเก่งกล้าสามารถแล้วไปรังแกคนอื่น ไปเฮ็ดคนอื่น แต่การเก่งกล้าสามารถแค่ป้องกัน แล้วก็ดูแลตัวเอง ข่อยรู้สึกสะเทือนใจแหม รู้สึกว่าการไปโรงเรียนของลูกของเต้าเนี่ย มันจะบ่ปลอดภัยขนาดนั้นเลยเหรอ แค่ระวังรถตู้จับเด็ก แค่ระวังอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ก็ถือว่าเยอะแล้ว เนี่ยยังต้องมาระวังเพื่อนนักเรียนนำกันอีก ก็ต้องให้ผู้ปกครองของแต่ละบุคคล ของแต่ละคนที่มีลูก ให้สังเกตพฤติการพฤติกรรมลูกนำ ว่าลูกเป็นยังไง ส่วนเด็กน้อยคนอื่นๆ ที่บ่ได้มีพฤติการพฤติกรรมก้าวร้าว ก็ให้สังเกตอาการลูก ถ้าลูกบ่อยากไปโรงเรียน ถ้าลูกนอนตื่นสวย เบิ่งตามมือตามตีน เปิดเสื้อเปิดผ้าเบิ่งแหน่ สิได้ดูแล สิได้พูดคุยกับลูกได้ถูก แล้วอีกอย่างหนึ่ง เป็นพ่อเป็นแม่ก็เป็น เป็นลุงเป็นป้าเป็นหยังก็เป็น แต่ให้เป็นเพื่อนกับเขานำ เพื่อหยัง เพื่อให้เขากล้าเล่า กล้าบอก กล้าพูด กล้าคุยกับเฮา บ่แม่นว่าปล่อยเวลาล่วงเลยมาจนถึงขนาดนี้ จนเด็กสี่คนเนี่ยมีความสามารถกล้าที่จะรังแกน้องมากขึ้น